ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ມາກິນເຂົ້າກັບຕຸ້ຍໆເດີ ຕຳບັກຖົ່ວ ປີ້ງປາ ປີ້ງປາໃຫຍ່ ນາງສັນເອົາໃຫ້ ນ້ອງຜົວລາວໄປຕຶກ ກໍມີຜັກ ມີຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວ ຜັກກາດ ມີບັກເຂືອ ມີສົ້ມຜັກ ມີເຂົ້າປຸ້ນ ມີເຂົ້າ ມາເດີ ມາກິນເດີ ມາກິນນຳກັນເດີ. ເອົາ ປາ ມາເດີ ແຊບເດ້ ກິນກັບຕຸ້ຍໆນະ. ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທກໍມາກິນນຳໄດ້ເດີ ມາກິນນຳຕຸ້ຍໆເດີ. ຊີມເບິ່ງກ່ອນເດີ ແຊບຫຼືບໍ່ແຊບ ເຈົ້າຂອງຕຳ. ແຊບອີ່ຫຼີ. ປາຕິໂທ ຄັນບໍ່ເຜັດກໍບໍ່ແຊບເນາະ. ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ຕຳບັກຖົ່ວກັບເຂົ້າປຸ້ນ ປີ້ງປາໃຫຍ່ ປາສະໄປເປີໃຫຍ່. ມາຜັກໃສ່ໃຫຍ່. ປາຫວານໆ ເຂົາເຈົ້າຕຶກມາໃໝ່ໆ. ແຊບ. ໄກ່ໄປຢາກ. ກິນ ຄິດຮອດບ້ານເຮົາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານເຮົານາ. ປາຄໍ່ນ້ອຍຕົວດຽວ ປົ່ນອີ່ມເບິດເຮືອນ. ໃສ່ບັກເຂືອ ຕອນປາກໍບໍ່ເຫັນ ມັນແຄ່ລູກຫຼາຍຄົນ. ບັດມາຢູ່ນີ້ແລ້ວ ກິນຊີຟູດກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນກຸ້ງກິນຫຍັງກໍຜິດ ຄັນ ບໍ່ໄດ້ຫຼັບໄດ້ນອນ ເກົາຢູ່ປານລີງ.
ບ້ານເຈົ້າຢູ່ໃສລະແມ່?
ຢູ່ບ້ານຖິ່ນຕົມ ບ້ານຖິ່ນຕົມ ຕາແສງທ່າເດື່ອ ເມືອງຫາດຊາຍຟອງ ແຂວງວຽງຈັນ ຄົນລາວ. ມາຢູ່ເມການີ້ 1983.
มีลูกห้าคน สิบอกพี่บอกน้องแต่โดนนั่นล่ะ บอกมาคืออยากอายเลยล่ะ ลูกตั้งห้าคน หลาน 10 คน มีเหลนอีกสาม ป๊าดโธ่ ได้บ้านหนึ่ง ซุมอยู่แคลิฟอร์เนียพุ้น นางหลอดเอ้ย มากินข้าวนำเอื้อยเด้อหลอด บอกไอ้สุกได้เด้อ เบิ่งยูทูบเอื้อยเด้อหลอด กดไลค์กดแชร์ให้แน่ ซับสไครบ์เอื้อยแน่เด้อ แจ้งเตือนเทื่อหน้าสิเห็น
คนลาว คนไทย คนลาวเวียงจันทน์บ่จ้ะ
ลาวเวียงจันทน์
<coughs> กดไลค์กดแชร์
อยู่บ้านทินตม ท่าเดื่อ ขึ้นมาเหนือ ลงไปใต้กัน บ้านเชียงควน บ้านท่าพระ
ปีใดสิไปเล่นล่ะ
เนาะ เซาโควิดนี่ล่ะ ถือพาวเวอร์บอลกันแม่ ซื้ออยู่บ่ล่ะตุ้ยๆ เขาเจ้าถาม บ่ซื้อถืกก็งึดตายแล้วเนาะพี่น้อง ปลาแซ่บ อยากมีหมู่มากินหลายๆ เด้ กินผู้เดียว พี่น้องเอ้ย อู้ ลูกหลานอยู่ฟลอริดา
มีผักยังไงแม่
ผักกาดแก้ว บัวละพา มะเขือ บักถั่ว บักถั่วอีหยังบุ ถั่ว ถั่วลันเตา มีผักหอมป้อมหน่อยหนึ่ง ทอดไก่ฮอดแต่บ่ต้องดอกตุ๊เจ้า กินปลาแซ่บหลาย ไบรอันเอ้ย เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ ตึกปลามาให้แม่กิน น้องยายเวียด น้องผัวนางสัน ลูกสาวกก เพิ่นไปตึก ลูกสาวก็เอามาให้
กินแล้วสิไปเฮ็ดขนมบ่
กินแล้วเฮ็ดขนม ห่อข้าวต้ม เฮ็ดข้าวต้มหมู ข้าวต้มผัด ข้าวละซอง เฮ็ดอัน ก็เพิ่นออเดอร์ บันกวน เขาว่า เขายังเพิ่นเอิ้น มันสำปะหลังกวน ข้าวต้มน้ำแจ่ว ขนมแหนบ เจกะโล ให้ไปฝากฮ้านลาว เขาเจ้าโทรมา ให้เอาอันใดแด่ไป ก็เฮ็ดไป พอได้หาได้สิบ ซื้อหมากซื้อพลู ตุ๊เจ้าเอ้ย แซ่บ
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลอ แซ่บกระดอกกระเดี้ย
คันถือพานี่ลูกในท้องก็แซ่บ
แซ่บอีหลี
ลูกเลิกการมาแล้วเขาก็ว่า แม่สิกินหยังมื้อนี้ แม่เฮ็ดนั่นอันนี้ โอ้ย แม่อยากลงยูทูบบ่ เออ อยากลงอยู่ลูกเอ้ย เขาก็มาเฮ็ดให้ ส้มผักนี่ก็ โอ้ย ได้ใจ พริก มาแต่บ้านน้องสาวเมื่อวานเนี่ย น้องเขยเก็บมาให้ เท่าโล ไปเช้าเมื่อวานเนี่ย ว่าสิเฮ็ดแกงเห็ดให้กินได้ยานางแล้ว ลูกสาวผู้ที่สามเพิ่นฝากมาให้อยู่ฟลอริดา มื้อนี้สิไปปั่น มื้ออื่นสิแกงเห็ดหน่อไม้ให้ โอ้ แกงเห็ดสู่กิน สู่เบิ่ง
โอเค เท่านี้บอกคลิปมื้อนี้
เออ
ถ้ามื้ออื่นตัว
ถ้ากินแกงเห็ดพุ้นละ
อ่าฮะ
เอาละเด้อ
ติดตามเด้อ
ติดตามตุ้ยๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุผู้สุคน ให้ร่ำให้รวย ให้ฮั่งให้มีเด้อ เบิ่งคลิปตุ้ยๆ แล้วนะ ให้ล่มขุมเงินขุมคำ
สาธุ โอเค
อย่าทุกข์อย่ายาก ให้รวย ให้รวยรวย บ่ให้ว่านั่งอยู่นอนกินนะมันบ่ดี มีแต่ว่าให้ร่ำให้รวย ให้มีเงินมีคำ โอเค บ๊ายบาย